สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีเพื่อนที่รัก สวัสดีทุกคนที่เข้ามาในห้อง Day Channel พ่อค้าป๋าหมากครับ มื้อนี้ เรามาทำกับข้าวกันอีกแล้วครับ มาดูกันว่าเราทำอะไรครับเพื่อนๆ มื้อแรกของวันครับ มาแล้วครับเพื่อนๆ นี่คือวัตถุดิบของเราในวันนี้ครับสำหรับทำกับข้าวมื้อแรกของวันฮะ นี่กะทิครับ อันนี้เป็นหยวกกล้วยฮะ แกะแล้วก็ผ่าเรียบร้อยแล้ว เอาไส้มันมาครับ เนื้อหมูครับ นี่หัวกะทิฮะ เมื่อกี้อันนี้เป็น อันนี้เป็นหางมัน อันนี้ก็คือ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็คือเครื่องแกง เครื่องแกงกะทิครับ วันนี้เราจะมากันในเมนู แกงหยวกหมูครับ คือถ้าเป็นภาษาบ้านๆเมื่อก่อนสมัยอยู่ต่างจังหวัดอ่ะเขาจะเรียกว่าแกงนาวานครับเพื่อนๆ แต่ว่ามันต้องใช้ไก่นะ แต่มื้อนี้เราเขาเปลี่ยนจากไก่มาเป็นหมู ทำไมถึงเรียกว่าแกงนาวานครับ เมื่อก่อนเขาบอกว่าเวลามี อ่า ฤดูเกี่ยวข้าวอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะไปลงแขกกันเกี่ยวข้าว อาหารที่ทำเลี้ยงแขกก็คือแบบเนี้ย หยวกกล้วยบ้านๆหาง่ายๆครับ แล้วก็เอาไก่มา คือประมาณแบบว่าจับไก่ที่เลี้ยงอยู่ใต้ถุนบ้านเลี้ยงที่บนร้านบนเรือนอะไรอย่างเงี้ย มาแกงเพื่อจะเลี้ยงแขกเลี้ยงคนที่มาช่วยงาน มาช่วยลงแขกเกี่ยวข้าว เขาเลยเรียกแกงนาวาน อ่ะ มาดูวิธีการทำกันครับ มาถึงขั้นตอนการทำกันเลยครับ เพื่อนทำแกงนาวาน อันดับแรกครับ ติดเตาก่อน ติดเตาให้ร้อนครับทุกคนใส่กะทิลงไปก่อนนะครับทุกคน กะทิก็คือแบบตัวหางกะทิลงไปก่อน เมื่อเราเทน้ำกะทิลงไปแล้วนะครับ เพื่อนๆ ที่เป็นหางกะทิเราก็เอาเครื่องแกงลงไปครับ เครื่องแกงที่เราเตรียมไว้ครับทุกคน นี่ฮะใส่เครื่องแกงลงไปแล้วก็ละลายเลยครับทุกคนละลาย เมื่อเครื่องแกงมันละลายดีแล้วครับเพื่อนๆครับ ต่อไป ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง น้ำตาลมะพร้าวครับ นิดเดียวครับเพื่อนๆ นี่ ไม่เยอะครับ ทุกคนนิดเดียวครับ ก็เหมือนที่บอกฮะ กับข้าวไม่ต้องการหวาน ขนมหวานไม่ต้องการเค็ม เพราะฉะนั้นเราใส่แค่ตัดรสนิดหน่อยครับ เครื่องแกงมันเดือด โอเคแล้วครับเพื่อนๆ ใส่เนื้อหมูลงไปเลยครับ เนื้อหมูครับ ปกติแกงนาวานต้องเป็นเนื้อไก่นะครับ แต่ว่านี่เรา ทำกินใช้เนื้อหมูครับเพื่อนๆ รอให้เนื้อหมูสุกแป๊บนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ใส่ผักครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ นี่หมูของเราสุกได้ที่แล้วครับเพื่อนๆ เมื่อเนื้อหมูสุกนะครับทุกคน หยวกกล้วยครับ หยวกกล้วยที่เราหั่นไว้ นี่ดูนะครับ แช่น้ำไว้นะครับทุกคน แช่น้ำเกลือไว้นิดหน่อย เพราะว่ามันจะได้ไม่ดำครับ เอาหยวกกล้วยใส่ลงไปครับ ใส่หยวกกล้วยลงไปเสร็จก็คลุกนิดนึงครับ คลุกให้เข้ากัน แล้วก็ปิดฝาไว้รอหยวกกล้วยสลดแป๊บนึงนะแล้วก็มาใส่หางกะทิครับ ค่อยใส่หัวกะทิทีหลังครับ ขออภัยครับทุกคนใส่หัวนะครับ เพราะเมื่อกี้เราแกงด้วยหางมัน ปิด ฝาไว้ก่อนครับ เพื่อนๆครับ แกงเรา เดือดได้ที่แล้วครับ ฉีกใบมะกรูดลงไปหน่อยนะครับ ฉีกใบมะกรูดลงไป ผักเราก็สลดแล้วครับเพื่อนๆ ใส่ใบมะกรูดลงไปเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆตามด้วยหัวกะทิครับ นี่ ถ้าต้องการสีสันก็ โรยพริกชี้ฟ้าแดงลงไปนิดนึงครับเพื่อนๆมันจะได้มีสีสัน ปิดฝาไว้ต่อครับ รอเดือดอีกรอบนึงครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้แกงของเราเดือดได้ที่แล้วก็ เนื้อหมูแล้วก็หยวกอะไรพวกนี้ก็ โอเค เราก็ตักชิมนิดนึงครับทุกคน เมื่อรสชาติโอเคแล้วครับเพื่อนๆครับโรยพริกชี้ฟ้าแดงลงไปหน่อยครับ เอาสีสันครับ นี่ ดูดีขึ้นมาในทันทีเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาตักชิมกันเลยครับ กับข้าวมื้อเที่ยงของเราครับ แกงนาวาน เมื่อเรียบร้อยดีแล้วเราก็ตักขึ้นใส่ถ้วยเลยครับเพื่อนๆ พร้อมทานแล้วครับ แกงนาวาน เดี๋ยววันนี้เป็นแกงนาวานหมูกับหยวกกล้วยนะครับเพื่อนๆ ทำกินมื้อเดียวครับทุกคน คือทำกินมันจะได้กินร้อนๆฮะ กับข้าวร้อนๆทุกมื้อ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องทำเยอะครับ ไม่ต้องกลัวว่า เอ้ย ทำแล้วจะเหลือจะต้องมานั่งอุ่นใหม่อะไร ยิ่งแกงกะทิอย่างนี้ครับทุกคน ทำมื้อเดียว นี่เลยครับ เพื่อนๆครับ แกงนาวานของเราตักลงมาใส่ถ้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมทานได้เลยครับ แกงนาวานวันนี้เป็นแกงนาวานหมูนะครับ พูดนาวานเพื่อนๆอาจจะงง แกง หมูใส่หยวกกล้วยครับทุกคน ไปทานกันเลยครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆสำหรับกับข้าวมื้อเที่ยงของเราวันนี้มาดูกันว่าเรากินอะไรบ้างอ่ะนี่ครับเมื่อกี้ แกงหยวกกล้วยหมูของเรา ไม่ใช่หยวกกล้วยไก่นะครับ เพราะตามถ้าเป็นแกงนาวานจริงๆก็คือหยวกกล้วยไก่ แต่นี้เราใช้หยวกกล้วยหมูแล้วก็นี่แตงกวาครับเป็นฝาชิม อ่า ซุปกระดูกหมูกับหัวไชเท้าครับ ข้าวสวยร้อนๆครับทุกคน แล้วนี่ครับเรามีปลาเค็มปลาเค็มปลาแดดเดียวครับ แล้วก็หมู หมูย่าง หมูปิ้ง มาทานกันเลยครับทุกคนแกงหยวกรสชาติพอดีครับทุกคนหยวกอ่อน ทุกคนทานได้เลยครับทำทานได้นะครับทุกคนอย่าลืมนะครับไปหัดทำกันนะครับ